ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่คอคนรักรถ Channel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับของใหม่นะครับของสดเลยครับ New Nissan Almera นะครับแต่หลายๆคนอาจจะว่า New ไหมหรือว่า Minor Change เฉยๆอันนี้แล้วแต่คนเรียกแล้วกันความเข้าใจของผมนะที่เห็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนแปลงผมก็ว่าแค่ Minor Change เฉยๆแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมีเยอะพอสมควรทั้งภายนอกภายในใส่ฟังก์ชันต่างๆความปลอดภัยเข้ามาภายในมีเพิ่มเติมหลายๆจุดเข้ามาภายนอกนี่เห็นได้ชัดโลโก้ใหม่นะครับนิสสันนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงโลโก้ทั่วโลกนะครับ Nissan Almera นี่ครับรุ่นแรกเลยที่ใส่โลโก้นี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะที่เห็นได้ชัดเลยนะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะเปลี่ยนรอบคันเลยอีกจุดหนึ่งกระจังหน้าทั้งหมดเลยหรูหรามากขึ้นแต่จริงๆผมชอบแบบเก่ามันดูสปอร์ตดูแบบเหมาะกับคน gen ใหม่มันดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าแต่นี้มันก็ดู luxury มากขึ้นละกันในส่วนของหลังโลโก้เองก็เป็นเรดาร์อยู่แล้วนะครับก็ไว้จับเตือนวัตถุข้างหน้าไฟเองยังไม่มี Daytime Running Light มาให้ไฟเลี้ยวมันเป็นหลอดยังไม่ Full LED นะครับตัวไฟหน้าเองนี่มีเพิ่ม Auto High Beam มาให้คือตัวไฟสูงอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัติของเขาไม่ใช่แค่ไฟสูงต่ำอย่างเดียวเมื่อเราขับในถนนที่มืดกลางคืนนะครับถ้าเจอรถข้างหน้าเจอรถสวนเข้ามาไฟก็จะลดต่ำให้ก็เป็นจุดดีจุดหนึ่งเราสามารถเปิดไฟสูงไว้ตลอดได้เลยเวลาเจอที่มืดมันก็จะทำงานอัตโนมัติเนื่องจากตัวนี้นะครับเป็นตัว VL ก็มี fog lamp มาให้ก็เป็น LED นะครับตัวกระจายแสงใหญ่มากแล้วก็ตัวกรอบเองนะครับก็จะเป็น piano black ในส่วนของด้านหน้าเองเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณนี้รวมถึงมีกล้อง 360 องศาแต่นี้ซ่อนได้เนียนมากเลยด้านข้างอาจจะดูขัดใจหลายๆท่านนะพอผมมาเห็นคันแรกโอ้ตายแล้วอุตส่าห์เป็นโฉมที่ 2023 แล้วนี่ครับโลโก้ใหม่สวยนะแต่ตัวแม็กเองเนี่ยดูไม่เข้ากันยังไงไม่รู้นะครับก็เป็นแม็กสีบรอนซ์ธรรมดาแล้วก็เป็นขอบ 15 นะครับตัวยางเองนะครับก็ 195 65 15 ก็เป็นยาง eco ด้วยล้อหน้าเองก็เป็นดิสเบรกมาให้นะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับก็ไฟกระจกข้างเองก็ตัวมีตัวกล้องมาให้นะครับก็คือ360องศาแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เป็น LED แล้วก็ตัวกระจกเองนี่ก็ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดมันสามารถพับเองได้เราสามารถตั้งได้เมื่อจะพับตอนล็อกรถจะให้มันเปิดออกตอนสตาร์ทรถหรือตอนเปิดล็อกแต่ยังมีหูช้างอยู่หลายๆค่ายไม่มีแล้วนะเป็นกรอบอยู่ตรงมุมของกระจกข้างนะครับอันนี้มันจริงๆมันมีประโยชน์นะมันสามารถมองได้อีกมุมหนึ่งที่มันอยู่ข้างๆรถประตูก็เป็น keyless นะครับตัวนี้เป็นตัว VL แล้วนะครับจริงๆก็จะมีตัวที่เป็นตกแต่งเพิ่มเติมมาก็จะเป็น two-tone นะหลังคาจะเป็นสีดำไม่ใช่สติกเกอร์นะก็จะเป็นหลังคาสีดำมาให้ด้านท้ายแม็กเท่ากันนะคือขอบ 15 195 65 15 นะครับแต่ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่ตัวน้ำมันเองเติมได้ถึง E20 มาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับจริงๆก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวไฟท้ายเองก็ยังไม่ใส่ Full LED มาให้นะก็ยังมีไฟหลอดมาให้มีไฟทูบก็เป็นล้อกับด้านไฟหน้านะครับก็เหมือนจะเป็นแนวของลูกศรแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่มันมีเป็นสีขาวมีแล้วมันดูทำให้โลโก้ของนิสสันโดดเด่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว ที่เป็นสัญลักษณ์รุ่นจะมีแค่ VL เท่านั้นนะครับที่จะติดสัญลักษณ์รุ่นว่าตัวนี้คือตัวท็อปมีไฟทับทิมมา diffuser ก็ดูลงตัวแล้วก็ด้านท้ายเองแต่ผมรู้สึกว่าฝาท้ายอ่ะเขาหนักมากก็ดีนะเพราะบางทีแบบเราซื้อของมาเราแค่ดันแค่นี้มันปิดให้เองเพราะบางยี่ห้อนะดันลงมาเราก็ต้องเอาใช้มือมาปิดอยู่ก็ด้านท้ายกว้างขวางเช่นเดิมเบาะหลังไม่สามารถพับได้แล้วก็ไม่มียางอะไหล่นะครับก็เป็นตัวชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้สามารถวิ่งได้สักพักหนึ่งแหละเวลาเติมถ้ายางเกิดมีปัญหามีไฟเบรกดวงที่3มาให้วันนี้เป็น LED นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของภายนอกนะหลักๆที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือโลโก้และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับแต่จริงๆมีอีกตัวหนึ่งผมลืมพูดไปนะครับก็คือเป็นกล้องตัวที่5นะครับอันนี้ก็คือจะมาช่วยในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับที่ใช้ควบคู่กับเรดาร์ที่อยู่หลังโลโก้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าในส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันโอเคครับ เข้ามาที่ภายในนะครับก็ในจุดแรกเลยที่เห็นชัดๆนะครับก็เป็นในส่วนของพวงมาลัยทรงที่เป็น D shape นะครับก็ด้านท้ายก็คือเป็นตัดตรงเป็นพวงมาลัยเหมือนแนวสปอร์ตนะก็ดูสวยงามดีนะครับในส่วนของพวงมาลัยเองมีเพิ่มมาขวานี่ก็ดูในส่วนของระบบ Cruise Control ทั้งหมดเลยแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะเป็นแค่ Cruise Control เฉยๆด้านซ้ายก็คือปรับที่หน้าจอตัวเรือนไมล์นะครับแล้วก็ตัวของระบบ Entertainment แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ เอ้ยดึงเข้าดึงออกแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อยังไม่ใส่มาให้นะสำหรับรถที่เป็น Eco Car ด้านขวาเองก็มีปุ่มที่สามารถเปิดปิด Auto Start Stop ได้นะครับบางคนไม่ชอบก็สามารถปิดระบบได้ก็คือเวลาจอดติดไฟแดงนู่นนี่นั่นก็รถก็เครื่องไม่ดับแต่เป็นผมนะถ้าใช้ Almera ผมควรเลยเปิดไว้เถอะเครื่องดับดีที่สุดนะเดี๋ยวเราไปบอกกันตอนทดลองขับแผงประตูเองนี่มีใส่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับตรงไหนที่แขนเราหรือว่าสามารถไปสัมผัสตรงนั้นเนี่ยจะเป็นบุนุ่มทั้งหมดนะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นบุนุ่มอันนี้ดีนะผมชอบนะเวลาเท้าอยู่ตรงไหนมันก็นุ่มหมดอันนี้ก็มีสอดแทรกด้วยสีบรอนซ์มาให้ทำให้ดูแบบ luxury มากขึ้นกรอบแอร์เองนะครับซ้ายขวานะครับก็จะเป็น piano black แล้วก็มีกรอบที่เป็นโครเมียมมาให้อันนี้ก็จะออกสีฟ้าฟ้าม่วงๆเทาๆบอกยากจริงๆเขาเรียกเป็นสีเทาแต่พอมันอยู่กลางแดดสีฟ้าเปล่าวะอยู่ที่ทางค่ายรถเขาเรียกเอาแล้วกันที่สีใหม่เขานะเบาะนะครับเป็น manual ปรับขึ้นลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเอนหน้าหลังได้ก็ได้6ตำแหน่งวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับก็เป็นเขาเรียกว่า Colle Module นะครับก็เป็นเบาะที่สามารถสะท้อนความร้อนออกไปได้ครับยี่ห้อเดียวมั้งที่เป็น eco car นะเราใส่มาให้ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับอันนี้นะครับก็เป็นหน้าจอมัลติมีเดียขนาด 8 นิ้วมาให้ สามารถเชื่อมต่อทาง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ลงมาจากหน้าจอนะครับก็จะเป็นตัวแอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับเป็นโซนเดียวมีเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังไม่มีแอร์มาให้ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับก็เป็นตัวปล่อยไฟนะครับ 12 โวลต์ให้นะครับแล้วก็มี USB นะครับที่ไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็มี AUX มาให้ด้วยแล้วลงมาอีกก็มี Wireless Charger มาให้นะเมื่อทำงานก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟบอกสถานะด้วยลงมานะครับก็เป็นในส่วนของคันเกียร์เองแต่ตรงนี้เสียดาย เป็นบุนุ่มหมดแล้วแต่ทำไมตรงนี้ไม่บุนุ่มมาให้นะครับยังเป็นพลาสติกนะครับตัวคันเกียร์ก็จะมีแค่ R N D แล้วก็ L นะครับไม่สามารถเป็น Tiptronic ได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนหรือบวกลบได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่ม Start Stop นะทำให้ดูเหมือนเป็นรถสปอร์ตเดินลงมาเบรกมือก็ยังเป็นเบรกมืออยู่ไม่ใส่เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่แก้วถ้าเป็นแก้วไซส์เนี้ยแก้วทั่วไปอ่ะร้านค้าทั่วไปใส่ได้แต่ถ้าสมัยนี้สมัยนิยมนะครับบางคนชอบแก้วแบบนี้วางไม่ได้นี่วางไม่ได้จริงๆแล้วก็ได้แต่ร่องนี้แต่ร่องนี้ก็ไม่สุดนะก็ติดอยู่ช่องใส่ของโอ้โหเล็กมากนะครับก็มีที่เท้าแขนที่เป็นบุนุ่มมาให้แล้วก็ด้านท้ายมี USB ให้แค่1ช่องนะสำหรับคนด้านท้ายแล้วก็ไม่มีช่องแอร์ด้านหลังก็สามารถนั่งได้3ที่นะครับแต่ไม่มีที่เท้าแขนมาให้นะไม่มีที่วางแก้วจะมีที่วางแก้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็คือของระบบความปลอดภัยเลย Nissan Mobility นะครับมีปุ่ม SOS มาให้เกิดเราฉุกเฉินเราสามารถกดตัวรถเนี่ยคือมี eSIM อยู่ก็จะสามารถโทรไปที่ call center ของ Nissan นะครับเราก็สามารถแจ้งได้ว่าเราเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดการชนแอร์แบ็กทำงานเราสลบหรือว่าอะไรก็ตามแต่ตัวรถเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปที่ call center หรือศูนย์กลางของเขานะครับแล้วก็เขาจะติดต่อกลับมาถ้าติดต่อเราไม่ได้หรือไม่มีคนรับสายเขาจะส่งรถมาตรงจุดนั้นทันทีตัวนี้ก็จะเหมือนเป็น GPS ด้วยนะครับก็สามารถแจ้งจุดที่รถเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นได้ด้วยอันนี้ดีจริงๆนะเพราะบอกว่าหลายๆค่ายไม่มีใส่เลยนะสำหรับรถที่เป็นรถอีโคคาร์ไหนๆมาด้านหลังคาแล้วครับก็อีกนิดนึงก็เป็นกระจกมองหลังนะเป็นกระจกแบบไร้ขอบบานใหญ่โตก็คือเห็นได้ชัดเจนนะครับทั้งหลังเลยเป็นไร้ขอบแต่ไม่เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะก็ยังใช้เป็น manual ไฟเก๋งเองนะครับก็น่าจะเป็นไฟหลอดนะไม่ใช่ LED อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของภายในผมสรุปตรงนี้ก่อนในส่วนของภายในนะครับหลักๆเลยนะมีตัว wireless charger มาให้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุในการตกแต่งภายในอันนี้คือหลักๆเลยที่เปลี่ยนแปลงในส่วนของภายในแต่จริงๆแล้วมีอีกส่วนหนึ่งนะครับคือในส่วนของการขับขี่มีการเพิ่มเติมระบบความปลอดภัยเข้ามาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการขับขี่ของเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบเนี่ยของ Nissan Almera VL เป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปพูดถึงระบบความปลอดภัยต่างๆไปครับ การรับชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน New Almera นะครับรุ่น VL ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นย่อยนะครับของ New Almera ใหม่นะครับเริ่มแรกเลยก่อนดีกว่ากุญแจรีโมทนะครับเป็นรูปแบบใหม่ผมรู้สึกว่าอันเก่ามันดูกระทัดรัดก่อนนะรูปแบบเม็ดข้าวอันนั้นก็ใช้มาประมาณสัก5ปีก็เปลี่ยนใหม่แล้วแต่ผมว่ามันยาวแต่ฟังก์ชันในกุญแจเยอะนะนี่เห็นไหมอันบนสุดนี่สามารถสตาร์ทรถจากภายนอกได้นะครับแล้วก็มีล็อกเปิดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสิ่งใหม่นะครับเป็น Almera เช่นกันนะครับที่เป็นรุ่นแรกที่นิสสันเอามาใช้ด้วยนะครับรุ่นอื่นๆยังไม่เปลี่ยนนะครับเมื่อกี้ภายนอกภายในเราก็พูดไปแล้วแต่นิดนึงผมเติมนิดนึงทำไมที่เปิดประตูมันอยู่ลึกเพิ่งเห็นว่าจริงๆแล้วเขาเอาแผงที่เป็นบุนุ่มเป็นอะไรเนี่ยมาแปะทับกับตัวโครงเดิมมันก็เลยนูนขึ้นมานิดนึงดู ลึกๆไปหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นการออกแบบใหม่แล้วกันมันก็ดูแบบว่าสปอร์ตดูหรูหราเข้ามานิดหนึ่งแล้วทำให้รถมันมีอะไรมากขึ้นตอนนี้เราก็วิ่งในเมืองกันตัวรถเองนะก็เป็นเครื่อง 1,000 cc เทอร์โบ 100 แรงม้านะครับที่ 5,000 รอบ 152 นิวตันเมตรนะครับที่ 2,400 รอบถึง 4,000 รอบทำงานควบคู่กับตัว Xtronic CVT นะการขับขี่หลายๆคนที่เคยใช้ก็คงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆไม่ได้มีปรับเปลี่ยนไม่มีการเซตใหม่ไม่มีอะไรเลยนะก็คือเดิมๆทั้งหมดแต่ผมได้ลองขับมาวันสองวันแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนนะเมื่อวันออกต่างจังหวัดนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าการขับขี่ผมอาจจะไม่ได้มาขับนานหรือว่าเอามาทดสอบนานนะครับผมรู้สึกว่าช่วงล่างเขานุ่มนวลแล้วก็หนึบไม่ได้แบบว่าแข็งกระด้างโอ้รู้สึกว่ามันกระชับมากเลยอะช่วงล่างครับเวลาแบบเข้าโค้งต่างๆใช้ความเร็วพอสมควรเอาอยู่ช่วงล่างนะครับด้านหน้านะครับเป็น MacPherson Strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น Torsion Beam ผมว่าทำงานได้ดีนะเกาะถนนได้ดี Handling ของพวงมาลัยเองการควบคุมเนี่ยง่ายนะไม่ได้คมมากแต่มันอยู่อ่ะมันรู้สึก firm เวลาเลี้ยวเข้าช่องหรืออะไรต่างๆก็ควบคุมได้ง่ายและอีกอย่างนึงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าผมชอบนะเพราะว่าเราขับความเร็วสูงๆอ่ะพวงมาลัยควบคุมง่ายมากแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักกำลังดีเลยอ่ะเสียแค่เครื่องยนต์นิดเดียวเอง kick down แล้วอาจจะมีช่วงรอปึ๊บประมาณ 2-3 วิมันสมองกลคิดทำงานแล้วก็ปื๊ดออกไปแต่พอทำงานแล้วอ่ะผมว่าความคล่องตัวใช้ได้ความเร็วอย่าไปได้เยอะอยู่การขับขี่ของเขาอาจจะไม่คุ้นชินแล้วกันผมมีติดอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแป้นเบรกเขาผมรู้สึกว่ามันลึกไปหน่อยพอเหยียบครั้งแรกอ่ะรู้สึกว่ามันไม่เบรกมันต้องเหยียบลงไปอีกก็คือช่วงแบบช่วงว่างกว่าตัวเบรกจะจับกันเนี่ยโอ้ยประมาณครึ่งนึงจากที่เขาตั้งไว้เหยียบลงไปเกือบครึ่งอ่ะและที่ผมทิ้งไว้ในส่วนหนึ่งนะว่าทำไมมีปุ่ม Auto Start Stop เปิดปิดไว้ให้เนื่องจากครับตัวเครื่องยนต์เองครับเครื่องยนต์ 1,000 cc ครับเทอร์โบแต่เครื่องยนต์เนี่ยเป็นแค่3สูบเวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยโอ้อย่างกระเจ้าเข้าแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะยังไม่ได้แบบว่าสั่นมากมายขนาดแต่ถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆก็ไม่แน่เพราะเครื่องหลวมนิดนึงหรืออะไรก็ตามแต่ก็เริ่มสั่นคลอนตามอายุการใช้งานเขาก็มีอย่างนี้ไว้ให้ใช้เถอะเชื่อผมไม่งั้นนั่งแล้วไม่มีความสุขจริงๆเวลารถติดมันก็จะ เปิดใช้เถอะดีที่สุดอย่าปิดเลยตอนนี้ตัวรถก็ดับไปแล้วเพื่อเป็นการลดการปล่อย CO2 ออกไปก็ช่วยในเรื่องมลภาวะด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องประหยัดเชื้อเพลิงของคุณด้วยนี่ก็เป็นในส่วนของการขับขี่แล้วกันครับก็จริงๆก็ถือว่าระบบช่วงล่างทำงานได้ดีนะซับแรงกระแทกได้ดีเนี่ยผมรู้สึกว่าขึ้นคอสะพานเองขึ้นไอจุดที่เป็นเนินต่างๆมีความนุ่มนวลแล้วก็มัน firm ด้วยอัตราเร่งต่างๆทุกอย่างสำหรับเครื่องยนต์โอเคนะในเมืองรถ city car เฮ้ยผมว่าพอคุณไปตรงไหนก็สะดวกแล้วรถก็ไม่ได้ใหญ่มากเข้าจอดนู่นนี่นั่นแซงเร่งแซงต่างๆเฮ้ยมีความคล่องตัวนะครับในส่วนเครื่องยนต์เองผมว่าสำหรับ city car นี่ผมว่าเหลือๆแล้วแหละในส่วนของการขี่ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาแตกต่างไปจากเดิมเพราะเครื่องยนต์เดิมเกียร์เดิมอีกอันนึงมีโหมดสปอร์ตนะนี่อยู่ท้ายเกียร์อาจจะใช้ลำบากนิดนึงแบบต้องพลิกหน่อยพลิกหน่อยหรือใช้นิ้วเกี่ยวด้านหลังเกียร์ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมาที่หน้าจอให้พอกดปั๊บมันก็จะเพิ่มรอบเครื่องขึ้นมาให้ประมาณ 1,000 รอบก็ทำให้ความเร็วมาได้ดีขึ้นคราวนี้มาในส่วนของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มให้เข้ามาหลักๆเลยมี Nissan Connect ก็สามารถเป็นแอปที่มือถือ สามารถสั่งสตาร์ทหารถบีบแตรก็สามารถทำได้จากโทรศัพท์ ส่วนอื่นที่มีให้มา Lane Departure เมื่อเราออกนอกเลนเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็พวงมาลัยสั่นให้ไม่ดึงกลับ แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับมีในส่วนของเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกให้ อันนี้ก็คือในส่วนของ Nissan Intelligent Mobility แล้วก็มี Blind Spot เตือนที่กระจกข้าง แล้วก็มีการเตือนขณะถอยหลัง ก็มีเตือนในส่วนของแรงลมยางว่าตอนนี้แรงลมยางเราปลอดภัยอยู่ไหม มีอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวกล้องเอง เมื่อเราจอดสมมุติเราอาจจะก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ หรือทำอะไรก็ตามแต่เมื่อมีใครเดินมาข้างรถไม่ว่าจะตรงไหนจะมีเสียงเตือน ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความปลอดภัยของนิสสันที่ใส่ให้มาแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด 6 ลูกนะครับ 6 ตำแหน่ง อันนี้ให้ตั้งแต่รุ่น E นะ รุ่นเริ่มต้นก็ให้มาเลย 6 ลูก เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับในส่วนของการขับขี่แล้วก็ระบบความปลอดภัย การขับขี่เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนเดิมแหละ แต่ผมแค่ไม่ได้จับนานเลยรู้สึกว่าเอ้ยแปลกใหม่ ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มเติมเข้ามาตัว Lane Departure Cruise Control วัดแรงดันลมยาง Nissan Connect นะครับ Service Application แล้วก็มีนี่ SOS นะ แล้วก็รวมถึงมีฟังก์ชันที่เป็นสตาร์ทที่รีโมทกุญแจได้ แต่มีอีกหนึ่งอย่าง ผมรู้สึกว่าเสียงที่เข้ามาในรถเนี่ยพอความเร็วสูงเสียงเข้ามาดังพอสมควร ก็อาจจะเนื่องจากความเร็วสูงเนาะ100ขึ้นไปก็มีเสียงเข้ามาแล้ว เสียงลมเสียงอะไรที่ตีเข้ามา แต่ถ้าจอดนิ่งๆเนี่ยเงียบมากเลยนะเสียงเราตัวเองก้องอยู่ในรถพอสมควร โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายสักหน่อยดีกว่านะครับอาจจะสิ้นเปลืองจริงๆเราวิ่งมากี่โลทำได้เท่าไหร่ แล้วก็ความรู้สึกเราเป็นยังไง มีของฝากท้ายรายการด้วย ไปดูกันครับ ทดลองขับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ New Nissan Almera ใหม่นะครับ2 Model Year 2023 นะครับ ก็หลายคนชอบไม่ชอบงั้นก็ต้องไปลองทดลองขับกันดูนะครับ ในตัวรถนะครับก็ออกแบบมาดีแล้วนะครับ มีระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็มาดีแล้ว แต่ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีสปอนเซอร์เข้าอีกแล้ว ในส่วนของสปอนเซอร์เนี่ยก็เป็นในส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัย เราสามารถอัปเกรดมันขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับผ้าเบรกนั่นเองนะครับผ้าเบรกนะครับจากโรงงานเองก็ดีอยู่แล้วนะ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันดีกว่าว่าผ้าเบรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยมีอะไรเด่นบ้าง ผ้าเบรกที่ผมพูดถึงนะครับก็เป็นผ้าเบรกจากแบรนด์ Advics นะครับต้องบอกเลยว่าทำผ้าเบรกให้กับค่ายรถหลาย ๆ ยี่ห้อทั่วโลกโอ้โหฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมผมจะมาพูดถึงนะครับผ้าเบรก 3 ซีรีส์นะครับกับ 4 เทคโนโลยีเด่นๆนะครับในการผลิตของผ้าเบรก Advics กันครับซึ่ง 4 เทคโนโลยีเด่นๆนะครับที่ทาง Advics นะครับใช้ในการผลิตผ้าเบรกทั้ง 3 ซีรีส์นะครับประกอบไปด้วยนะครับ Blue Stop Technology นะครับซึ่งเกิดจากการสะสมประสบการณ์นะครับในการผลิตผ้าเบรก OEM ครับให้กับค่ายรถยนต์ชั้นนำนะครับมาคิดค้นต่อยอดเพื่อให้ผ้าเบรกนะครับมีคุณสมบัติและมาตรฐานที่สูงสุดตรงใจผู้ใช้งาน และเหมาะกับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับต่อมานะครับก็คือ Ceramic Tribo Technology ก็เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการออกแบบเนื้อเซรามิกในผ้าเบรกนะครับให้เปรียบเสมือนฟิล์มเคลือบผ้าเบรกเพื่อลดการสึกหรอจากจานเบรกและมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เทคโนโลยีที่ 3 นะครับก็คือ Micro Structure เทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับที่ทาง a d v i c ออกแบบให้ผ้าเบรกนะครับมีแรงเสียดทานที่ดีขึ้น ช่วยให้เนื้อผ้าเบรกกระจายแรงเบรกได้ทั่วหน้าผ้าเบรกเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับก็คือ Tough Body Structure เป็นเทคโนโลยีในการผสมผสานเนื้อวัตถุดิบนะครับของผ้าเบรกให้มีความแข็งแรงทนทานทำให้ผู้ใช้นะครับมั่นใจถึงประสิทธิภาพการเบรกที่ทรงพลังนั่นเองครับผมพูดถึง4เทคโนโลยีเด่นๆของผ้าเบรก a d v i c มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ซีรีส์ของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับซีรีส์แรกนะครับก็คือผ้าเบรก a d v i c รุ่น OE นะครับเป็นผ้าเบรกเกรดพรีเมียมนะครับในกล่องสีทองนั่นเองนะครับผ้าเบรกซีรีส์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพของผ้าเบรกเหมือนอะไหล่แท้ติดรถนะครับเบรกได้แม่นยำแต่ให้ความรู้สึกในการเบรกที่นุ่มนวลฝุ่นน้อยไร้เสียงรบกวนและก็ถนอมจานดิสเบรกอีกด้วยนะครับโดยผ้าเบรกนะครับจะเป็นชนิดเซรามิกนั่นเองครับซีรีส์ต่อมานะครับก็เป็นผ้าเบรก a d v i c รุ่น XB นะครับเป็นผ้าเบรกประสิทธิภาพสูงครับมาในกล่องสีแดงนะครับในซีรีส์นี้ครับก็เป็นซีรีส์ที่โดนใจสายลุยนะครับเพราะทนความร้อนสูงเบรกหนึบอึดทนทานแล้วก็อายุใช้งานยาวนานมากๆนะครับและใช้ได้ทุกรูปแบบการใช้งานโดยเฉพาะรถที่ใช้งานหนักๆที่ต้องขึ้นลงทางลาดชันบ่อยๆนะครับเนื้อผ้าเบรกจะเป็นชนิดโลหะต่ำซึ่งมีข้อดีคือทนแรงเสียดทานสูงนั่นเองซีรีส์สุดท้ายนะครับเป็นผ้าเบรก a d v i c นะครับรุ่น Brake Star นะครับเป็นเกรดมาตรฐานในกล่องสีเทานะครับอันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นผ้าเบรกรุ่นใหม่ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานทั่วไปแล้วก็ด้วยเนื้อผ้าเบรกนะครับชนิดเซรามิกที่พัฒนามาจากผ้าเบรกรุ่น OE แต่มีราคาย่อมเยาวกว่าเรียกได้ว่าสัมผัสกับคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ หลาย ๆ ท่านนะครับก็ได้ทราบถึงเทคโนโลยีในการผลิตผ้าเบรกของ a d v i c แล้วนะครับแล้วก็ตัวผ้าเบรกเองนะครับที่มีทั้งหมด3ซีรีส์นะครับเริ่มสนใจกันหรือยังครับถ้าสนใจนะครับก็ลองมองหาหรือว่าท่านใดนะครับผ้าเบรกหมดแล้วอยากจะเปลี่ยนอัปเกรดตัวรถตัวเองนะครับเพื่อให้มีการเบรกที่มั่นใจมากขึ้นก็ลองมองหาผ้าเบรก a d v i c ดูส่วนใครนะครับที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับหรือใครยังไม่เห็นภาพการทดสอบนะครับเรามีภาพการทดสอบมาให้ชมกันติดตามกันได้นะครับที่รายการคอเล่า by คอคนรักรถ Channel อย่าลืมติดตามนะครับขายของกันเรียบร้อยแล้วมีสปอนเซอร์เข้าเราดีใจมากเลยครับเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของตัวรถกันต่อตัวรถเองนะครับสำหรับ New Almera VL นะครับในการขับขี่ผมบอกเลยว่าความปลอดภัยใส่เข้ามาพอสมควรแล้วอาจจะใส่มาไม่ได้ครบทั้งหมดของ Nissan Intelligent Mobility นะครับสำหรับรถ Eco Car ก็มีมากพอแล้วและในส่วนของการขับขี่นะครับผมบอกเลยว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่หรอกแต่มาขับคราวนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างมันมั่นใจมากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่า firm มากขึ้นอันนี้อาจจะไม่ได้จับมานานมั้งในการเข้าโค้งต่างๆผมใช้ความเร็วพอสมควรนะเฮ้ยรถเอาอยู่ไม่ถือว่าเป็นรถ Eco Car เลยสำหรับเครื่องยนต์ครับ 1,000 เทอร์โบนะครับโอ้ไม่ขี้เหร่เลยรถเหมาะสำหรับใช้ในเมืองใช้ได้สะดวกสบายมีความคล่องตัวพอสมควรนะครับในการเร่งแซงนะครับอาจจะรู้สึก lag ๆนิดนึงอาจจะดูหน่วงๆรอแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในความรู้สึกผมเองนะครับก็คิดว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นหัวฉีดฉีดตรงนะครับเป็นลักษณะเป็นเหมือน indirect อาจจะทำให้ รู้สึกว่าตัวรถไม่ได้ปรู๊ดปร๊าดไม่ได้แรงมากเท่าที่ควรนะครับทั้งที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองนะครับและในส่วนของความประหยัดในการขับขี่มาจริงๆผมลองมา 2-3 วันแล้วแหละอัตราสิ้นเปลืองทั่วไปนะครับในการวิ่งในเมืองนอกเมืองนะครับที่ใช้ความเร็วปกตินะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เมื่อเหยียบแล้วลดลงไปควบๆอยู่ประมาณ 11 10 11 12 อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเหมาะแล้วล่ะสำหรับรถที่เป็น city car นะครับออกต่างจังหวัดใช้ความเร็วมาตรฐานเองก็ขับได้สนุกสนานแล้วแหละในส่วนอื่นๆนะครับกระจังหน้าเองต่างๆที่ส่วนที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับก็ดู luxury มากขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นแต่ข้อเสียที่ผมเห็นชัดๆนะจริงๆผมมีอยู่2อย่างก็คือตัวแม็กเองจริงๆให้มาแบบ two-tone ก็ได้นะเป็นสีดำกับสีบรอนซ์นะครับให้มันดูสวยงามและดูเข้ากับยุคสมัยแล้วอีกส่วนหนึ่งในส่วนระบบความปลอดภัยมันมีส่วนหนึ่งผมแปลกใจแค่นั้นเองว่าไม่คาด belt แต่ cruise control ทำงานเพราะปกติระบบช่วยเหลือบางจุดอะถ้าไม่คาด safety belt เนี่ยระบบไม่ทำงานแต่เนี้ยทำงานเป็น2ข้อแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับตัว Nissan Almera ใหม่แล้วก็ในส่วนของราคาเองในส่วนของราคานะครับก็เพิ่มเติมจากเดิมนะครับก็อยู่ประมาณ 44,000 บาทนะครับก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาทั้งระบบความปลอดภัยระบบความสะดวกสบายภายในรถเองนะครับต่างๆนานาก็ทำให้ราคาสนนมาอยู่ที่ 699,000 บาทอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆมันมีที่เป็นชุดแต่งมาด้วยโหชุดแต่งเขาก็ต้องบอกเลยมี4แบบนะครับอันนี้ก็ต้องไปเลือกสรรกันเอาเองที่ศูนย์นิสสันนะครับก็ศูนย์นิสสันมีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วไปทดลองขับกันดูว่าสนใจเหมาะกับคุณหรือเปล่าสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับผ้าเบรก Advics นะครับผมขอฝากไว้หน่อยนะครับก็ดูใต้คลิปนะครับมีรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวเรามีขึ้นให้นะครับรวมถึงอย่าลืมติดตามการทดสอบนะครับผ้าเบรก Advics นะครับทางคอเล่า by คอคนรักรถสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตาม3ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของคนรักรถ YouTube ของคนรักรถนะครับแล้วก็รวมถึงติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามชมคอคนรักรถ Channel กันได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ